สวัสดีครับพบกับผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu กับเกม คุกกี้รัน OvenBreak ครับ วันนี้เราก็อยู่กับคุกกี้จอมโจรเวอร์ชั่นปรับใหม่กันนะครับ เผื่อใครไม่ทราบนะครับว่าแผนอัปเดตวันนี้เนี่ยนอกจากโดนัทแล้วก็จะมีคุกกี้จอมโจรกับคุกกี้วอลนัทที่มีการปรับเรื่องของแต้มแล้วก็ skill เล็กน้อยนะครับหมายถึงว่า pattern skill เนี่ยรูปแบบการใช้อย่างเหมือนเดิมแค่อาจจะมีปรับลด cooldown หรืออะไรเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะโดยที่วันนี้ของอัปเดตรอบนี้มันมี3ตัวเนี่ยโดนัทไปแล้วอันนี้จอมโจรเดี๋ยวเราคลิปต่อไปจะเอ้ยโดนัทไปแล้วอันนี้จอมโจรเดี๋ยวต่อไปเราจะเป็นเจ้าตัววอลนัทกัน เมื่ <laughs> อกี้สับสนวอลนัทกับโดนัทโอเคมาดูกันว่าจอมโจรเนี่ยปรับอะไรบ้างนะครับผมคุกกี้จอมโจรจะมีการลดเวลา cool time ก็คือมันจะใช้ skill ได้ถี่ขึ้นกว่าเดิมถ้าใครจำได้เนี่ยผมมีคลิปหนึ่งที่ทำตอนที่มันยังไม่อัปเดตเนี่ยปรากฏว่าคลิปนั้นเนี่ยเราไม่สามารถใช้ skill สุดท้ายได้ทันมันยังมีหลอดที่เหลืออยู่ซึ่งผมเดาว่ามันน่าจะใช้ skill สุดท้ายทันเพราะผมไปเห็นว่ามันมีคนที่ใช้เจ้าตัวนี้ทำแต้มใน M Land 2 ก็คือด่านนี้นี่แหละได้450ล้านแต่ผมไม่รู้เซตนะผมก็เลยลองใช้เป็นเซตเดิมเซตเดียวกับที่ผมเคยทำคลิปก่อนอัปเดตโดยที่โหแต้มก่อนขึ้นบนทำ142ล้านเยอะมากนะครับแล้วก็นอกจากของเจ้าตัวคุกกี้นอกจากลดเวลา cooldown แล้วเนี่ยเพิ่มคะแนนเยลลี่อัญมณีแล้วก็ลดจำนวนสปอตไลท์นะครับแล้วก็เพิ่มคะแนนหลบสปอตไลท์นะครับคือเวลาหลบสปอตไลท์มันจะมีตัวเลขไงก็จะมีการเพิ่มแต้มส่วนนั้นแล้วก็สัตว์เลี้ยงก็ปรับนิดนึงเหมือนกันนะครับ สัตว์เลี้ยงเนี่ยถ้าใครจำได้มันจะมีเยลลี่ combo ใช่ไหมไอเยลลี่เฉพาะของมันอ่ะตอนนี้มันใช้ skill เขาจะมีการลดแต้มเจ้าตัวเยลลี่ตัวนั้นลดลงแต่มันจะมีคะแนนโบนัสตอนที่โยนมากขึ้นก็คือไม่ได้ใช้ดวงหรืออะไรมากนักแล้วก็คือโยนปุ๊บแต้มเด้งปุ๊บในระดับหนึ่งแล้วก็ มีแต้มจากเจ้าตัวเยลลี่ combo อีกในระดับหนึ่งนะครับผมผสมผสมกันไปส่วน combo โบนัสเนี่ยก็คือเพิ่มคะแนนเยลลี่อัญมณีนะผมจำไม่ได้ว่าของเดิมเป็นยังไงน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับน่าจะเท่ากันแค่อาจจะเพิ่มเยอะขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่า450ล้านนี่จะถึงหรือเปล่าเซตนี้ผมก็ไม่รู้นะ450เซตอะไรนะฮะมาลองดูเดี๋ยวผมจำได้ว่าก่อนอัปเดตเนี่ยมันน่าจะประมาณ300ประมาณ320ล้านเองนะครับแต้มน้อยแบบ น้อยมากนะครับก่อนอัปเดตโอ้โหผมก็ช็อกนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ช็อกมากก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเวลามันอัปเดตอะไรพวกนี้แต้มมันโดดขึ้นมาเยอะกว่าเดิมพอสมควรนะครับตั้งแต่ก่อนหน้านี้มีแล้วรสส้มก็ดีดมามะนาวก็ดีดมาพอสมควรเลยเนี่ยผมถ้าที่ผมนึกออกเนี่ย จอดหน้านี้มันเราจบได้ประมาณ314ล้านนะครับถ้ามันได้ประมาณ450ก็ขึ้นมาแบบโอ้โห100กว่าล้านนะครับดูดิเลือดนี่ผมว่าใช้ skill สุดท้ายทันนะดูจากเลือดนะครับ ทันไหมทันไหม นี่ครับผมทันด้วยโอ้โห นะอันนี้ไม่มีชิ้นหนึ่งก็ 7-8 ล้านเลยนะครับผมนะ ปึ๊บแต้มขึ้นมาเยอะมาก โอ้โหใช้ skill เสร็จน่าจะจบ29กว่าๆนะ29กว่าๆในผลัดแรกนะครับ จบแล้วนะครับเมื่อกี้เท่าไหร่นะ293นะครับว้าว จบนี่น้องๆโกเลมน้องๆเมลอนเลยนะเนี่ย นี่ขนาดแบบว่าอาจอย่างไม่ใช่เซตที่ผมว่ามันน่าจะมีเซตที่แต้มดีกว่านี้แหละแต่ต้องบอกว่าตอนนี้อัดคลิปนี้มาเป็นวันแรกอย่าเรียกว่าวันแรกเรียกว่าไม่ถึง6ชั่วโมงหลังจากอัปเดตฉะนั้นก็ยังไม่รู้ว่ามีเซตอะไรยังไงเพราะว่ามันไม่มีคลิปนะครับแล้วก็กดดูในเกมอ่ะมันยังไอที่มันจัด ranking แต้มอะไรเงี้ยมันยังไม่ขึ้นนะผมหาแล้วไม่เจอนะไม่รู้ว่าเขาจัด ranking หรือเขาจะอัปเดตกี่ชั่วโมงหรืออะไรยังไงนะครับผมนะแต่ผมว่าถึงนะ450เซตนี้ได้อยู่นะครับ ถ้าใครมีสมบัติแนะนำอะไรก็ลองบอกได้นะแต่ผมไม่มีสมบัติใหม่นะ <laughs> ตามจริงอะอยากใช้สมบัติใหม่แต่ไม่มีนะครับพอดีว่าช่วงนี้กำลังทำโปรเจกต์แสนเพชรแบบไม่เติมเงินดูนะครับไม่รู้ว่าจะครบเมื่อไหร่เดี๋ยวก็เลยไม่อยากใช้เพชรนะครับอยากเก็บเพชรไว้ก่อน <laughs> เก็บให้ได้ไม่รู้จะทำได้ป่ะนะแบบว่ากลัวแบบมือเอาไปใช้สุ่มสมบัติก่อนแต่ตอนนี้ก็ห้ามหักห้ามใจได้อยู่2แผ่นแล้ว <laughs> นะครับโอ้โห ตอนนี้เนี่ยประมาณ400ล้านนะครับแต้มเยอะมากนี่เดี๋ยวฉลามเราใช้ skill สุดท้ายทันนี่ขนาดเป็น M Land อันนี้นะครับ M เผลอๆเนี่ยเป็นจอมโจรถ้าไปเล่นใน M Land อื่นแต้มอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมล่ะ นี่นะครับสังเกตไหมครับสัตว์เลี้ยงระเบิดตุ้มแต้มก็เด้งขึ้นมานะครับก็ปรับนิดๆหน่อยๆยันโอไปว่า pattern skill เนี่ยอาจจะใช้เหมือนเดิมแค่ลดเวลาหรือเพิ่มแต้มแต่รูปแบบการเล่นเนี่ยเหมือนเดิมนะครับอันนี้ฉลามก็ใช้ skill สุดท้ายแล้วผมว่า450ได้อยู่นะครับ ดูดิ สัตว์เลี้ยงตุ้มอีกทีนึงโอ้ได้ไหมได้อยู่นะครับจบที่ แบบเป๊ะๆเลยนะครับ450เป๊ะ แต้มดีขึ้นมาเยอะกว่าเดิมมากนะครับ ลองดูใครที่มีนะครับไว้เจอกันสวัสดีครับ